รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2567 นางสาวหนึ่งฤทัย ศรีพรงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำอ้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 สรุปผลการปฏิบัติงาน งานนโยบายและจุดเน้น การเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนบ้านคำอ้อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเก่งดีมีสุข ส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพระหว่างเรียนในหลากหลายด้าน ช่วยให้มีรายได้เสริม ลดภาระของครอบครัว มีวิชาชีพติดตัวเพื่อประกอบอาชีพในอนาคต ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โรงเรียนบ้านคำอ้อมีกระบวนการบริหารจัดการเชิงคุณภาพ ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ได้จัดการเรียนรู้โดยยึดหลักเด็กคิดเด็กทำเด็กนำเสนอ ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนได้ปฏิบัติจริง โดยนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น เรียนรู้จากปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการปั้นหม้อและเขียนลาย เป็นการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โรงเรียนบ้านคำอ้อ นำโดยนางสาวหนึ่งฤทัย ศรีพรงาม ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการอบรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ที่ทางหน่วยงานต่างๆ จัดอบรม และให้ความรู้แนะนำเรื่องการใช้จ่ายเงิน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ เพื่อความเป็นอยู่ที่พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ในสถานศึกษา การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ ทางโรงเรียนบ้านคำอ้อ มีการปั้นหม้อและเขียนลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ทางโรงเรียนได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ตระหนักในภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมต่อยอดปรับปรุงพัฒนา และอนุรักษ์ภูมิปัญญา การขับเคลื่อนคีตะมวยไทยเพื่อสุขภาพในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำอ้อได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายโดยใช้คีตะมวยไทยมาประกอบท่าเต้น ผู้เรียนได้เรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวช่วยเหลือตนเองได้ยามจำเป็น มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเป็นแรงบันดาลใจสู่การสร้างนักกีฬามวยไทยมืออาชีพ การลดการประเมินของสถานศึกษา ได้ลดกิจกรรมที่ซ้ำซ้อน ไม่ส่งผลต่อการพัฒนาของผู้เรียน ยกเลิกการรายงานปภ.แบบรูปเล่ม โดยการนำโปรแกรมปภ.5 ปภ.6 เข้ามาแก้ไขปัญหาในการทำงานที่ซับซ้อน และลดการใช้จ่ายในการจัดซื้อปภ.รูปเล่ม ปรับเปลี่ยนรูปแบบการประชุมออนไซต์เป็นออนไลน์ เพื่อไม่ให้ครูออกนอกห้องเรียน และได้อยู่กับนักเรียนในชั้นเรียน การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบคละชั้น แก้ไขปัญหาครูไม่ครบชั้น และได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยนำ DLTV การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เข้ามาจัดการเรียนการสอน แก้ไขปัญหาครูไม่ตรงเอก ไม่ถนัดในรายวิชานั้นๆ และดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามสภาพบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก การสื่อสารและประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร โรงเรียนบ้านคำอ้อได้เผยแพร่ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนต่างๆ ของทางโรงเรียน ผ่านทาง Facebook และแอปพลิเคชัน LINE เพื่อสื่อสารและประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ให้ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจได้ทราบ การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ได้ส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรมจัดแทนสื่อ AI โดยการใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ ให้เท่าทันโลกปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน โครงการอาหารกลางวัน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน มีคุณค่าทางโภชนาการตามไทยสกูลลันช์อันจะช่วยให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเสริมสร้างความพร้อมในการเรียนรู้ของผู้เรียน การเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา ปรับสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ให้มีความปลอดภัยน่าอยู่น่าเรียน นำนักเรียนเข้ารับการอบรมการใช้ถังดับเพลิงในสถานศึกษา โครงการว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำอย่างปลอดภัย ผู้นำชุมชนจัดชุดอปพรมารักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย การเสริมสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะ และการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของผู้เรียน โรงเรียนบ้านคำอ้อได้แนะแนวผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรมโฮมรูมในทุกๆวัน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะ การดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของผู้เรียน ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางการศึกษาอาชีพที่เหมาะสม ส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้เรียนวิถีใหม่ด้วย School Health Hero และสุขภาพกายรอบด้าน นอกจากนี้ยังได้ประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเข้ามาดูแลสุขภาพกายของผู้เรียน สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านคำอ้อได้พัฒนาปรับปรุงห้องน้ำตามนโยบายโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet มีความสะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม รายงานข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ 1 การส่งเสริมการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ผลลัพธ์ ผู้เรียนมีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ชั่ว ผู้เรียนมีทักษะและประสบการณ์ด้านอาชีพ ผู้เรียนรู้หน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจ มีจิตสาธารณะ มีความเอื้ออาทร และช่วยเหลือผู้อื่น ประเด็นท้าทายที่ 2 การเสริมสร้างระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ ดูแลความปลอดภัยนักเรียนด้วยระบบความปลอดภัย ปรับสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ให้มีความปลอดภัยน่าอยู่น่าเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด ปิดรั้วหน้าโรงเรียนระหว่างวัน ผู้นำชุมชนดูแลความปลอดภัยในวันหยุด นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำอย่างปลอดภัย อบรมการใช้ถังดับเพลิงให้กับผู้เรียน ผลลัพธ์ สถานศึกษามีความปลอดภัย ผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรและนักเรียน มีแนวทางในการป้องกันหากเกิดเหตุ ผู้ปกครองมีความไว้วางใจ ประเด็นท้าทายที่ 3 การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านของโรงเรียนบ้านคำอ้อ ประชุมคณะครูเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนด้านการอ่าน ได้ดำเนินการพัฒนาการอ่านในทุกๆวัน ดำเนินการกิจกรรมภาษาไทยวันละคำหลังเคารพธงชาติ กิจกรรมการอ่านคำพื้นฐานในชั้นเรียนก่อนเรียน กิจกรรมการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน กิจกรรมฝึกร้องเพลงเพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่าน ผลลัพธ์ ผู้เรียนมีทักษะการอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่อง มีความสนใจในการเรียนมากขึ้น